สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐี วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากนิดนึง สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐีก็ add ไลน์ ไอ ดี มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ทีละขา ตามนี้นะ ตามนี้ตามนี้อย่าเกินนะทีละขาแล้วใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ค่าครูตามศรัทธาหรือว่า ตามสบาย เดี๋ยวอาจารย์ถอดไพ่เขาเรียกว่าดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซีเป็นอย่างนี้นะอืม แล้วการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมนะอยากเจาะอยากจะ ของฉันเลยเนี่ยก็โทรมาหาอาจารย์ add ไลน์กันมาอ้าวเดี๋ยวมาว่ากันเลยแล้วกันสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรเดี๋ยวทำนายทายทักเกี่ยวกับเรื่องของ อุปนิสัยใจคอพื้นดวงพื้นชะตาที่ผ่านมาเป็นไงอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีมังกร ก็คือผู้ที่เกิดท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ เป็นอย่างนี้นะฮะ ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นชาวราศีแห่งความอดทนเป็นชาวราศีแห่งความอึดความบึกความบึน รอบคอบนะเป็นราศีแห่งความเป็นผู้นำเป็นราศีแห่งทรัพย์สมบัติมหาสมบัติเป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีนี้อืมแล้วก็ลึกๆจริงๆแล้วพื้นฐานของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นยังไง เป็นคนทะเยอทะยานหมายความว่าไงทะเยอทะยานหมายความว่า ถ้าวันหนึ่ง ต้องไปให้ถึงจุดหมายจะพาตัวเองไปจนถึงจุดสุดยอด จุดสุดยอดหมายความว่าไงไปแปลเอาเองเจ้าขาเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดความทะเยอทะยานไม่เกิดไม่เกิดการลงมือทำเลยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเผลอเจอนะพวกเนี้ยฝันไปเรื่อยเปื่อยมันมีนักฝันนะแล้วก็มีพวกฝันเปียกฝันไปเรื่อยเปื่อยเพ้อฝันนะจงเป็นนักล่าฝันจงเป็นคนช่างฝัน จงเป็นนักฝันเหมือนพี่แอดคาราบาวนะแอดคาราบาวนะปีนป่ายไต่เต้าสร้างฐานะตัวเองมาตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยนะบางทีเขาเรียกว่าเกิดมาเนี่ยโอ้โหลำบากชิบหายชีวิตเกิดมาแค่เกิดมาเนี่ยรู้เลย นี่ท่วมนะแต่ก็สามารถต่อสู้อุปสรรคมาจนได้ดิบได้ดีเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบสังคมดีๆชอบเข้าชอบเข้าหมู่สังคมเขาเรียกว่ามีมีเกรดหน่อยนะจะเข้าจะเข้าหาคนที่เออเขาเรียกว่ามีรสนิยมว่างั้นเถอะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำตัวเด่นไม่ตัวไม่ทำตัวดังนะฮะเป็นอย่างนี้ไม่หือไม่อือนะเรื่องของใครเรื่องของมันไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านชาวราศีมังกรเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เรียกร้องความสนใจใครจะอะไรก็ช่างแม่งเถอะขาดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเหมือนปัญญาอ่อนนะเหมือนติงต้องอาจารย์เนี่ยบางคนดูเฮ้ยอาจารย์เทพไอ้เหี้ยมึงเนี่ยมันไร้กิ่งไร้ไร้ไร้กิ่งไร้ผลเลยนะเนี่ยสภาพชีวิตของมึงเนี่ยแต่อย่าดูถูกชาวมังกรนะเขาเรียกว่าภายนอกก็เป็นแบบนั้นแหละอืมแต่คนเราต้องดูกันที่เนื้อแท้ดูจากข้างในนะแล้วชาวราศีมังกรได้รับอิทธิพลจากดาวอะไรดาวเสาร์ เป็นดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นความเป็นดาวแห่งความเจ้าระเบียบเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ เรื่องก่อนเรื่องของการทำมาหากินชาวมังกรเนี่ยดูแบบไม่หือไม่อือไปเรื่อยๆก็ ไปเรื่อยๆอ่ะว่างั้นเถอะนะแต่สุดท้ายชาวราศีมังกรจะค่อยๆเดินนะจะค่อยๆเดินเดินเดินหนึบเดินหนึบเดินหนึบแล้วก็แซงเลยอยู่ๆก็แซงเลยเพราะอะไร เดินไม่หยุดเดินช้าแต่เดินไม่หยุดเป็นอย่างนี้นะบางคนหรือว่าคนใกล้เคียงการรอบข้างเนี่ยจะมองว่าชาวราศีมังกรเป็นคนเป็นคนดื้อคนดึงมองโลกของขวางนะมองขวาง จะมองของขวางหน่อยๆนะถามว่าสมัยก่อนก็มองขวางเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขวางแล้วเพราะอะไรมีความรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นเป็นอย่างนี้นะแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ทำร้ายใครนะแต่ส่วนใหญ่ ช่วยเหลือชาวบ้านเขาแล้วสุดท้ายไงเป็นไงไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเองเป็นอย่างนี้นะโตขึ้นสะสมบุญสะสมบารมีจะทำให้มีกินมีใช้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะแล้วเก่งในเรื่องของอะไรเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการค้าการขาย เก่งตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยอาจารย์เนี่ยไปช่วยยายตำส้มเออไม่ได้ตำส้มตำไปช่วยยายปิ้งไก่ย่างขายให้พวกเขมรตั้งแต่เล็กแต่น้อย เป็นไงนะ อืมชอบทำมาค้าขายแล้วพอได้เงินทำไงก็จิกตังยายเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นอย่างนี้อืมแล้วเอ่อก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับชาวราศีมังกรเป็นพื้นดวง อาจารย์บอกว่าใครที่ลำบากอยู่ให้อดทนอีกนิดเดียวแล้วหาความรู้ใส่ตัวแล้วทำลงมือทำลงมือทำแล้วไงรวยทันทีเอาอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการพยากรณ์เลยแล้วกันชาวราศีมังกรเนี่ย มีไพ่อะไรขึ้นมาบ้าง ใบแรกก็ล่อมาเก้าไม้เท้าเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ากตันตราก็จะแปลว่า ระวังมีเกณฑ์ตกงานมีเกณฑ์อ่ามีเกณฑ์ที่ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในองค์กรปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างนี้นะมีเก้าไม้เท้าขึ้นมาถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่หรือว่าทำงานอยู่ที่บริษัทห้างร้านอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์เขาเรียกว่าไม่มีความมั่นคง ไม่มีความมั่นคงนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจจะรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาบางปัญหาเนี่ยมันยังแก้ไม่ได้แต่มันจะแก้ได้ภายในที่สุด นะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ตีความเป็นแบบนี้ค่อยๆทำค่อยๆแก้ค่อยๆไขเป็นค่อยๆให้มันเป็นไปเป็นอย่างนี้นะอย่าไปเร่งเร้ามันมากช่วงนี้ชาวราศีมังกรรู้สึกยังไงเฮ้ยขั้นเหนือขั้นตัวอยากทำอะไรอยากทำอะไรอยากสร้างเหนือสร้างตัวสร้างฐานะ <coughs> เป็นอย่างนี้นะเพราะอะไรมองถึงครอบครัวมองถึงอนาคตข้างหน้าเพราะที่ชีวิตที่ผ่านมาบัดซบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะแล้วเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีสำหรับชาวราศีนี้โอ้ยค่อนข้างเถิดเทิงไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุปเลยเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้อืมนะไพ่ใบสุดท้ายเป็นเรื่องของอะไรทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติใครอยากจะได้รถ ใครอยากจะได้บ้าน นะใครอยากจะปลูกบ้านให้พ่อใครอยากจะปลูกบ้านให้แม่ใครอยากจะปลูกบ้านให้ผัวให้เมียให้อะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จทุกประการเป็นอย่างนี้นะจะมีเงินก้อนเงินถุงเงินถังเข้ามาเขาเรียกว่าไพ่เนี่ยไอ้ไพ่โชคลาภเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกงล้อไม่ว่าจะเป็นไพ่ The World ไม่ว่าจะเป็นไพ่พระอาทิตย์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Star ไพ่ดวงดาวพวกเนี้ยถือว่าเป็นไพ่โชคไพ่ลาภทั้งสิ้นใครจับได้มาแล้วถ้าเกิดใครจับได้สี่ใบพร้อมกันนะห้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ตำราอาจารย์ขุนทองเลยนะเป็นอย่างนี้จะได้ของใหม่ๆจะได้รับการสนับสนุนจากใครในช่วงนี้เพศหญิง จะได้รับการสนับสนุนจากเพศหญิงนะหมายความว่าไงก็คือเอ่อผู้หญิงนั่นแหละนะเป็นอย่างนี้ใครที่ใครที่แต่งงานแล้วใครที่ทำธุรกิจในครัวเรือนใช่ไหมแล้วก็ให้ให้เมียเป็นผู้นำดีไหมให้เมียเป็นผู้นำก็ได้นะถึงจะบ่นหน่อยๆก็ช่างแม่งไม่เป็นไรก็ยังไงก็เมียเราที่รักค่ะรักทุกคนอ้าวเป็นอย่างนี้นะอืม เอ่อมีเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของอะไรเรื่องของคดีความนะระวังเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลคดีความที่ยาวนานติดต่อกันมาในช่วงนี้อาจจะต้องติดต่อกับหน่วยราชการหน่อยถามว่าอยากไปไหมกูไม่ได้อยากไปเพราะอะไร มันตื่นเต้นทีละขามันเป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีมังกรให้ระวังเรื่องของคดีความระวังเรื่องของการ การฟ้องร้องการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรข้อกฎหมายเงื่อนไขต่างๆขอให้ละเอียดละออ นะแล้วหนี้สินถามว่าโอเคไหมหลายๆท่านนะมีหนี้มีสินล่อกันมาเป็นสิบปีแล้วนะขยายความมาจนยาวเหยียดแต่อาจารย์บอกว่าอย่างหนึ่ง ถ้าวันนี้เราเป็นหนี้แต่ชีวิตยังอยู่ได้นะบางคนผ่านมาแปดปีเฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่าเสี่ยงมาท้อเดือนปีที่เก้าอย่านะ ความร่ำความรวยความเฮงยังรออยู่นะที่ราคาเป็นงี้อืมแล้วธุรกิจทางน้ำดีไหมใครที่ทำธุรกิจทางน้ำไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผลไม้มีน้ำไหมส่วนใหญ่องค์ประกอบบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบนะใครที่ทำอาหารทะเลดีไหมดี ใครที่ทำร้านกาแฟร้านน้ำผลไม้น้ำปั่นเต้าหู้เต้าหวยได้ไหมได้แล้วดีด้วยใครที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำนะอาจารย์บอกว่าเถิดเทิงที่ละขาเป็นอย่างนี้นะอะไรที่วางไว้จะเป็นไปตามแผนสำหรับชาวราศีมังกรช่วงนี้จะรู้สึกว่ามีไอเดียต่างๆมีไอเดียแปลกๆวิ่งเข้ามาในหัวสมองเพราะอะไรเพราะบอกไปแล้วว่าในหัวเนี่ยเขาเรียกว่าวางแผนเรื่องของอนาคต ก็จะมีไอเดียต่างๆแล้วให้ลงมือทำทันที หมายความว่าไงก็คิดได้จำไว้อย่างว่าแรงบันดาลใจบางครั้งแม่งมาแป๊บเดียววันนี้อยากทำมากเลยอยากทำมากเฮ้ยทำยังไงดีให้ลงมือทำทันทีแต่ถ้าเกิดผ่านไปพรุ่งนี้โอ้เฮียไม่อยากทำแล้วแม่งรู้สึกว่าน้อยๆว่ะแม่งน้อยๆนอนไม่เต็มที่นะเมียก็บ่นชิบหายเลยทำไงดีไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงขอให้สร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังให้ตัวเองแล้วลงมือทำแล้วรวยทันทีระวังเรื่องสุขภาพด้วยโรคเก่าถามว่าโรคเก่าไหมทั้งโรคเก่าทั้งโรคเกาจะกำเริบให้ระวังแบบนี้ละกันสำหรับชาวราศีมังกรอย่างอาจารย์เนี่ยเป็น โรคอะไรภูมิแพ้ภูมิแพ้อากาศผิวหนังก็ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าสภาวะในเรื่องของภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับผิวหนังไม่ค่อยดี ไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลืองไม่ดีนี่เสด็จแม่อาจารย์เนี่ยว่ามาตั้งแต่เล็กแล้วนะ น้ำเหลืองไม่ดีนะแผลผุพองบางคนเขาเรียกว่ามีโรคมีโรคเชื้อราบางคนแพ้อากาศภูมิแพ้พวกนี้จะกลับมากำเริบแต่ยังไงก็ช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีที่มีโควิดทำให้อาจารย์ไม่เป็นหวัดเพราะทุกคนใส่แมสกันหมดโอเคไปงี้นะ แล้วใครที่ทำงานข้าราชการใครที่ทำงานเป็นองค์กร จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่หมายความว่ายังไงก็คือคนที่มีอิทธิพลมากกว่าเราคนที่มีบารมีมากกว่าเราเขาจะสนับสนุนเราจนได้ดิบได้ดีนะการเข้าหาคนในการเข้าหาผู้ใหญ่ชาวราศีมังกรค่อนข้างเก่งใช้คำว่าค่อนข้างนะเพราะอะไรเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วปรับตัวเขาเรียกว่าเป็นน้ำ แต่ก็ดูด้วยว่าภาชนะเป็นแบบไหนถ้าภาชนะแม่งสกปรกก็อย่าไปปรับกับมันนะหาภาชนะดีๆหน่อยเป็นน้ำหมายความว่าอยู่ภาชนะแบบไหนก็ได้ถามว่าดีไหมดีนะเพราะชาวราศีมังกรฉลาดแล้วเก่งอยู่แล้วเป็นไงนะ ให้ปรับดูด้วยว่าถ้วยถังกะละมังหม้อที่น้ำเอาใส่ลงไปมันดีไหมถ้าสกปรกก็อย่าไปปรับตามตัวมันเพราะอะไรจะล่มจมเป็นไงนะ แล้วช่วงนี้ถามว่าโอเคไหมเออก็ถือว่าโอเคนะธุรกิจทั่วไปจะประสบความสำเร็จบอกได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จหลายๆท่านทำธุรกิจหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรของตกแต่งเล็กๆน้อยๆบางคนทำเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาบางคนทำหาคนออกนอกต่างประเทศหาคนออกต่างประเทศบางคนทำธุรกิจท่องเที่ยวงานนวดงานอะไรงานคลึงอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าจะดีค่อยๆดีขึ้นนะใครที่อยู่ต่างประเทศถามว่าโอเคไหมไม่มีไพ่อะไรที่จะต้องเดินทางนะก็แปลว่าอยู่กับที่แล้วก็ใครอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานก็ถือว่าโอเคที่เราขาเป็นไงนะแล้วเรามาทะลุอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะให้ระวังเรื่องของอะไรเมื่อกี้สุขภาพว่าไปแล้วใช่ไหมเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลว่าไปแล้วใช่ไหมสำหรับบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ถามว่าโอเคไหมไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรสี่ไม้เท้าอืมนะก็ถือว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ถือว่าดีดีแบบดีดีมากอ่ะตามนี้ละกันแล้วเอ่อเรื่องของอุบัติเหตุอะไรไม่มีนะไม่มีไพ่ตึกถล่มตึกถล่มตีคู่กับดวงกระดาษไม่มีก็แปลว่าอยู่รอดปลอดภัยแต่ก็ระวังเรื่องเงินด้วยช่วงนี้อยากลงทุนอยากทำนู่นทำนี่ เอออาจารย์แนะนำว่า ลงทุนให้ต่ำที่สุด ตัดคอสทุกอย่างออกไปที่มันไม่จำเป็นทีละค่ะเอางี้นะค่อยๆเริ่มจากเล็กๆแล้วหาความรู้ใส่ตัวเข้าชาวราศีมังกรจะเริ่มจะรวยเป็นอย่างนี้ หลังจากนี้เดี๋ยวทะลุมันกันมาเรื่องของความรักความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีชาวราศีมังกรก็ถือว่าใครที่มีชีวิตคู่ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะใครที่ยังเอ่อใครที่มีกิจการเริ่มดีขึ้นการเงินการทองดีขึ้นก็พากันไปเที่ยวพากันไปหาความสุขใส่ตัวเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่รู้นะอย่างวันนี้คุยคุยอยู่พรุ่งนี้อ้าวไอ้เหี้ยเสือกเลี้ยวไปซะแล้วเพื่อนกูเลี้ยวไปซะแล้วนะเพราะฉะนั้นวันต่อวันเนี่ย ให้หาความสุขใส่ตัวนะหาอาหารดีๆกินถ้าคิดไม่ออกร้านมามาแซ่บนะหาผลไม้กินไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำฝรั่งน้ำแตงโมได้หมดหามากินข้าวเพื่อสุขภาพนะเราให้ให้ให้เติมชีวิตด้วยความสุขทุกวันให้มองเห็นความสุขให้มองเห็นความสุขทุกวันทุกมุมทุกเหลี่ยมถ้าวันนี้คุยกับเด็กแล้วมีความสุขก็คุยไปหมายถึงเด็กเล็กๆนะไม่ใช่เด็กพาณิชย์เด็กเด็กเกี่ยวกับพวกนักศึกษาพวกนี้ไม่ได้นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียจับได้ละมึงเฮ้ยชิบหายเลย <laughs> เอาอย่างนี้แปลว่าถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขฟังเพลงมีความสุขฟังนะไปวัดทำสมาธิเดินจงกรมแล้วมีความสุขทำเอาอย่างนี้ใครชอบอะไรที่ความตื่นเต้นอยากจะไปโดดหน้าผาอยากไปทำอะไรให้ทำทันทีนะเอ้าแล้วส่วนเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่ล่ะจะเจออะไรบ้างคนโสดจะเจอคนที่มีอายุมากกว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษจะเจอแบบไหน จะเจอคนที่อายุมากกว่าถามว่าโอเคไหมเจอกันแล้วถูกใจเคมีคอลตรงกันรู้สึกว่าแตะปุ๊บเนี่ยของแม่งขึ้นทันทีมันขึ้นทันทีนะบางคนแตะปุ๊บฮะไปเธอวันนี้ว่างไหมอ่ะ เออช่วงเนี้ย ฉันรักษาเพศพรหมจรรย์เนี่ยมาห้าปีแล้วอยากจะซีดอุ้ยอยากจะซีดอุ้ยเหลือเกินนะบางคนเจอแบบนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไปแบบฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเห็นแล้วพอแตะเนื้อเนี่ยแตะเนื้อแต่ตัวเนี่ยของแม่งขึ้นขนแม่งลุกนะแล้วก็ไปที่ชอบที่ชอบนะหมายความว่าไงก็ไปตามสิ่งที่เราอยากจะไปไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเดินช้อปปิ้งอย่างนี้ก็ได้พากันไปเที่ยวต่างจังหวัดไปหามุมสวยๆเข้านะถ้าเจอกันคนโสดจะเจอแบบนี้แต่จะเจอคนที่อายุมากกว่าถามว่าโอเคไหมเป็นคนผิวสองสี ไม่ได้หมายความว่า ข้างหน้าสีม่วงข้างหลังสีชมพูนะ จะเป็นคนสีแทนเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นฝรั่งถามว่าโอเคไหมก็ได้แต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าอย่าตัดสินคนที่ว่ามันเกิดมาอยู่ชาติไหน ชาติเอ่ออยู่ประเทศไหนอ่ะให้ตัดอ่าให้มองไปลึกๆให้ถึงมองให้เห็นเนื้อแท้เราจะเห็นความเป็นจริงของชีวิตความเป็นจริงของการใช้ชีวิตคู่จะเป็นแบบนี้นะ อย่าไปมองแค่ว่าเฮ้ยอยากได้โสดว่ะเฮ้ยแม่งโสดเลยตรงสเปคด้วยไอ้เหี้ยล่อไปล่อไปล่อมาเป็นไงไอ้เหี้ยดูดูตังกูทั้งหมดเกือบหมดตัวมีอยู่สิบล้านแม่งล่อไปเก้าล้านกว่าเป็นไงนะจะเจอแบบนี้ก็ยังไงก็ขอให้ดูในเรื่องของเนื้อแท้ด้วยอย่าตั้งบรรทัดฐานแค่ว่าเฮ้ยขอให้โสดกูเอาหมดขอให้แก่กูล่อเรียบนะขอให้เด็กยังไงกูก็จัดแบบเต็มๆอย่าคิดแบบนี้ให้คิดว่าเฮ้ยถ้าฉันอยู่แบบนี้แล้วฉันจะร่วมกันสร้างยังไงฉันจะไปสร้างอนาคตกับผู้หญิงคนนี้จะไปสร้างอนาคตกับผู้ชายคนนี้ยังไงเอาอย่างนี้นะอย่าไปคิดแค่ว่าเฮ้ยตั้งสมมุติฐานสั้นๆเล็กๆแล้วก็ตัดสินใจเจ๊งมาแย่แล้วอาจารย์จะบอกให้นะไปเจอไปเจอแบบนี้ไปเจออ้าวเท่านี้แล้วกันสุดท้ายอ่ะยังไม่สุดท้าย ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีมังกรหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของใครที่อาจจะฝากนิดนึงเคล็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอยากจะมีความสุขอยากให้ครอบครัวอบอุ่นขอบคุณบ้านนะเดินไปกลางบ้านเลยวันนี้รู้สึกอารมณ์ดีมากเลย เดินไปกลางบ้านเลยแล้วกราบสามครั้งขอบคุณบ้านขอบคุณโซฟาขอบคุณห้องน้ำที่ทำให้ฉันได้นั่งอึแบบสบายๆนะห้องนอนที่ฉันให้ ทำให้ฉันได้นอนหลับหลังก็ไม่ปวดนะลูกๆที่นั่งเล่นกันอยู่มุมนี้แล้วรู้สึกทำให้ฉันมีความสุขมากเหลือเกิน นะหลังคาที่คอยปกป้องแดดปกป้องฝนให้ฉันทำให้ฉันปลอดภัยไม่ไม่มีอะไรมาทำร้ายฉันได้ปกป้องจากขโมยขโจรให้ขอบคุณคนที่ขอบคุณเป็นคือคนที่กตัญญูและคนที่กตัญญูจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนเป็นอย่างนี้นะ อืมหลังจากที่ขอมีแล้วว่ากันเรื่องบ้านแล้วใช่ไหมว่ากันเรื่องบ้านแล้วอาจารย์ขอพูดเลยแล้วกันไม่มีการพยากรณ์แล้วนะ ใครที่มีที่มีทางใครที่มีบ้านคอนโดโรงแรมรีสอร์ทอะไรก็แล้วแต่อยากจะขายรู้สึกว่าไม่อยากอยู่และเอ้ยไม่ใช่ไม่อยากจะเอามันอยู่และไม่อยากไม่อยากจะได้ไว้และอยากจะขายแล้วฉันอยากจะไปใช้ชีวิต เอามาลงที่เพจของอาจารย์ชื่อว่าบ้านที่ดินมหาเศรษฐีอีกครั้งนะครับ บ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอาไปลงเอาไปลงข้าวนะถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมอาจารย์เทพไม่มี ไม่มีนะเอาไปลงรูปให้สวยบางคนเอาไปลงแต่โฉนดซื้ออะไรอ่ะ บอกพิกัดได้ก็จริงบางคนอ่ะพอเห็นรูปมันเหมือนเราเห็นรูปอาหารแล้วหิวอ่ะเห็นรูปบ้านแล้วอยากเข้าไปอยู่เห็นรูปโป๊แล้วเกิดอารมณ์ทันทีเอาอย่างนี้เอารูปสวยๆไปลงในที่ราคา ราคาให้ชัดคนจะตัดสินใจจากราคาแล้วเขาจะเอ่อเขาเรียกว่า เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะจะเปิด โทรศัพท์มือถือเพื่อจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเอออืม อะไรวะ เปรียบเทียบราคาแค่นี้ก็คิดไม่ออกอาจารย์เทพพอเปรียบเทียบเสร็จใช่ไหมพิกัดภูมิศาสตร์ดีไหมถ้าขายไม่เก่งเอาใครมาช่วยนายหน้าเข้ามาช่วยง่ายๆนิดเดียวนะอย่าไปงกอย่าไปเขียม ถ้าขายได้แล้วก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาให้อาจารย์แต่ถ้าถามว่าเอาให้แล้วอาจารย์มึงหยิ่งเหรออาจารย์เทพมึงยังไม่เอาเหรอโอนมาล้านนึงไม่เอาเอาที่ราคานะแต่อาจารย์บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดโอนมาก็รับที่ราคาอะไรที่มีค่าอาจารย์รับหมดอ่ะตามนี้ละกันนะเรื่องเพจก็คือบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอ้าหลังจากนี้จะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าใครที่หาเงินไม่เก่งใครที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊งใครที่ชอบโดนยืมเงินบ่อยๆปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเพียงใบเดียววันนี้คว้าสีส้มมา ขอบคุณมากที่ส่งมาแล้วโอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจละค่ะแม่งรอนานที่ไหนกว่าจะตัดเสร็จนะ เป็น หนังแท้ handmade นะเดี๋ยวจะว่ารายละเอียดฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนำหนังนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียแล้วทำพิธีปลุกเสกปลุกเสกมาเรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะ เรียกขวัญเงินขวัญทองเขาว่าวันนี้นะ วันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดและได้ผลคือการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ นี่คือกระเป๋าสุพิชยายี่ห้อสุพิชยาว่าราคาอะไรบ้างเอาชัดๆเลยบางคนบอกอาจารย์เทพขายของแดกใช่ ว่าราคาแม่งเลยแล้วกัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จะอีกแผ่นเดียวนะจะจัดโปรนี้อีกแผ่นเดียวเพราะอะไรของมันดีมากๆดีมากๆเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จะเล่า story ฟังว่าทำไมทำไมต้องใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวอาจารย์เทพกระเป๋าอย่างอื่นแม่งก็ดีถมเถทำไมต้องใช้ทรงยาวมันมีเรื่องราวแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเล่า story อาจารย์ไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนโดยคุณคาเมดะจุนอิจิโร่อาจารย์อ่านอยู่อ่านจนเข้าใจแล้วอาจารย์ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวมาขอเล่าแบบนี้ละกันมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างหลังจากที่เอ่อเอ่อไม่ใช่หลังสิตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมแยกอังรีดูนังชื่อว่าร้านโรดเฮาส์จำไว้นะโรดถนนแล้วก็เฮาส์บ้านเฮาส์ก็คือภาษาเยอรมันโรดเฮาส์ เป็นตึกสามชั้นสามหรือสี่ชั้นหน้าสี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ชั้นสี่เป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าของพนักงานนะชั้นล่างเป็นรีสอร์ทใครอยากจะไปคือไปได้เลยถามว่าอาหารโอเคไหมอาหารคุณภาพดีมากๆแล้วถามว่าราคาโอเคไหมราคาโคตรคุณภาพก็พกเงินไปให้แยะแล้วกันร้านนี้อาจารย์เล่นอยู่ที่นั่นประมาณสิบปี เล่นอยู่สิบปีนายอาจารย์เป็นคนอเมริกันใจดีมากแต่เปลี่ยนเมียเป็นว่าเล่นนะคนนี้ไม่ธรรมดานะแล้วทำอาหารอร่อยสุดๆอืมอาจารย์เล่นอยู่แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรการที่อาจารย์ต้องไปทำงานที่ร้านโรดเฮาส์เนี่ยอาจารย์ต้องเดินทางจากบ้านก็คือแถวแถวแฟชั่นไอแลนด์ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปลงที่ เออไปเปลี่ยนเออไปเปลี่ยนที่สยามเปลี่ยนรถที่สยามใช่ไหม บี ที เอส แล้วก็ไปลงที่ศาลาแดงชีวิตวนเวียนแบบนี้เป็นสิบปี แต่เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างขณะที่อาจารย์ทำงานอยู่ที่นั่นมันเกิดเหตุการณ์มหกรรมกีฬาขนาดยักษ์ขนาดใหญ่ที่กลางเมืองหลวงของเราก็คือการ shutdown Bangkok แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ไม่สามารถที่จะลงสถานี เอ่อ เอ่ออะไรวะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้เพราะอะไร <coughs> ในช่วงนั้น <coughs> ในช่วงวอร์มในช่วงวอร์มร่างกายเป็นพื้นที่ของ คุณพี่สีเหลือง นะสีเหลืองน่ะเป็นกีฬาสีแล้วตรงราชประสงค์ก็คือคุณพี่สีแดงทำให้อาจารย์ไม่สามารถไปต่อรถแถวนั้นได้คุณพี่รถคุณพี่ที่ขับรถตู้พาอาจารย์เปลี่ยนเส้นทางไปลงที่ พระรามเก้าอาจารย์ก็ไปลงที่นั่นชีวิตแม่งพลิกทันทีเลยนะเพราะว่าการเปลี่ยนเส้นทางมันทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอ่านอยู่สามรอบ อาจารย์ต้องนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที และชั้นข้างล่างใต้ถุน ใต้ถุนใต้ถุนดินใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรชั้นใต้ดินของเซ็นทรัลพระเซ็นทรัลพระรามเก้าไปลงที่สถานสถานีสีลมอาจารย์ไปอ่านหนังสืออยู่ประมาณเล่มนี้ อ่านอยู่ประมาณสี่สห้านาทีได้แล้วก็ตัดสินใจซื้อมาอ่านจนครบสามรอบเลยในในเนื้อหาใจความเขาพูดถึงเรื่องอะไรเขาบอกว่า วันนี้อาจารย์หาเงินหลักแสนได้ต่อเดือนนะ ภายในสิบเอ็ดเดือนหลังจากได้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมานี่คือความเชื่อของอาจารย์แล้วอาจารย์อ่านจนเชื่อเชื่อไอ้คุณคาเมดะไอ้คนเนี้ยนะอาจารย์ซื้อมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ถ้าอยากประหยัดให้ใช้ของแพงไปเลยแบบนี้นะแล้วของดีๆใช้ไปเถอะแต่ต้องลืมคำว่าของมันถูกของอะไรที่ใช้นานใช้ของแพงไปเลยกระเป๋ายี่ห้อสุพิชยาถามว่าแพงไหมราคาพอดี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทดีโคตรๆกระเป๋าสตางค์ทรงยาว คุณคาเมดะเนี่ยเขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเขาจะรู้ว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยต้องมาจัดการเรื่องบัญชีเรื่องภาษีแล้วเขาจะรู้ว่าผลประกอบการเป็นยังไงแล้วคนที่มาทำมามาทำเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นระดับประธานแล้วเขาสังเกตว่าคนพวกนี้บุคลิกจะคล้ายกันแล้วใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะเหมือนกันหมด แต่คนที่ผลผลประกอบการไม่ดีใช้กระเป๋าทรงไม่ดีใช้กระเป๋าทรงพับใช้กระเป๋าไม่สวยว่างั้นเถอะกระเป๋ายี่ห้อสุพิชยาโคตรสวย แล้วหอมหนังหอมหนังจากออสเตรเลียนำเข้ามาอย่างดีหนังต้องเป็นออสเตรเลียนะแล้วของดีๆได้นี่ต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นคือดีที่สุดในโลกแล้วอาจารย์เอามาเอามาไว้ในเนี้ยนะแล้วเขาบอกว่าถ้าเศรษฐีส่วนใหญ่ใช้แล้วได้ผลพวกเราก็ใช้ได้ผลเช่นกัน กระเป๋าสตางค์ไม่ใช่แค่สิ่งของแต่เป็นสิ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ที่เรียกเงินเรียกทองได้ถ้าวันนี้อยากซื้อกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญให้เราให้ตัวเราเองหรือว่าซื้อของขวัญให้กับคนสำคัญของเรา ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวให้เขายี่ห้อสุพิชยานะถ้าอยากให้เขาหาเงินเก่งถ้าอยากให้เขาเฮงอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่อย่าลืมเรื่องของให้คำนึงถึงเรื่องของกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่ายังไง ถ้าวันนี้ซื้อกระเป๋าสตางค์ราคาหลักหลักพันปีหนึ่งหาเงินได้หลักแสนไม่พอกิน แต่ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว ราคาหลักหมื่นขึ้นไปเอาราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยเข้าไปเอาราคาของกระเป๋าที่ซื้อมาคูณสองร้อยเข้าไป
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
จะได้รายอันนั้นคือรายได้ของเราต่อปีอาจจะมีบวกลบแต่ถามว่าได้ไหมอาจารย์ใช้ได้มาแล้วเป็นงี้นะฮะใช้มาแล้วแล้วได้ผลด้วยอาจารย์ก็โอเคเฮ้ยอ่านจนเข้าใจแล้วว่าครับไม่ล่ะ เพื่อนรักหนังสือก็ซื้อมาแล้วอ้าวมึงแนะนำให้กูซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวหลักหมื่นขึ้นอ้าวกูก็รอดแล้วกันก็ตัดสินใจช่วงเงินเดือนออกมาอาจารย์ตัดสินใจซื้อเลยเงินเดือนออกมาสองหมื่นกว่าบาทแต่อาจารย์อ่านหนังสือจนเชื่อว่าเฮ้ยมันต้องเกิดขึ้นกับเราแล้วอาจารย์ก็เชื่อแบบนั้นแล้วก็ลงมือทำแบบนั้น ตัดสินใจซื้อเลย หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาท ตัวท้ายจำไม่ได้แต่รู้ว่าแม่ง หกพันหก กว่าๆเนี่ยในช่วงนั้นถามว่ามีกินไหมพอซื้อเสร็จปุ๊บใจหายแวบเลยแล้วจะเอาอะไรแดกจันเทพใจมึงถึงขนาดนั้นเลยเหรอแล้วอีกยี่สิบเก้าวันยี่สิบแปดวันมึงจะเอาอะไรแดกมึงจะเอาอะไรกิน แต่ซื้อไปแล้วทำไปแล้วนั้นแล้วถามว่าหลังจากซื้อเกิดอะไรขึ้นไหมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่อาจารย์สังเกตว่าคนญี่ปุ่นใช้จริงแล้วผู้ชายใช้นะ ผู้ชายใช้ ผู้หญิงใช้ปกติอยู่แล้ว ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีถึงร่ำถึงรวยเพราะเขาใส่ใจเรื่องการเงินการทอง การเงินการทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นใครที่ดูแลเงินดูแลทองดีๆนะเขาจะมาหาเรา โอ้ย สวยแล้วซิปก็รูดได้ด้วยซิปรูดได้ดีมากบางคนเนี่ยไปถึงซิปโอ้โหแม่งนั่งรูดซิปเล่นเพลินเลยนี่มันรูดขึ้นรูดลงได้ขนาดนี้เลยนะมันมหัศจรรย์ขนาดนี้เลยยี่ห้อสุพิชยา <coughs> แล้วอาจารย์รับประกันห้าปีเรื่องด้ายเรื่องซิปรับประกันกันยาวเหยียดเป็นไงนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะร่ำอยากจะรวย ลองใช้วิธีนี้ดูนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคิดแล้วลงมือทำตัดสินใจแล้วลงมือทำทันทีการที่เราไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจวันนี้อยากได้กระเป๋าที่ดีเป็นของขวัญยี่ห้อสุพิชยาใช้เลยทำไมต้องใช้ตอนนี้ใช้แล้วใช้แล้วรวยที่ละขาแล้วทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะที่ละขาเอาตามนี้แล้วกันหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสามเดือนอาจารย์ก็เฝ้าสังเกตว่าเฮ้ย ชีวิตแม่งไม่ได้ดีขึ้นเลยมีแต่หนี้มีแต่สินว่าใครไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเห็นว่ากูเป็นคนไทยโง่โง่ขนาดนั้นเลยอ่ะมึงจะหลอกแดกกู ค่าหนังสือก็ซื้อไปแล้วร้อยห้าสิบบาท เล่นให้กูซื้อกระเป๋าอีกอาจารย์ก็ซื้อใช่ไหมซื้อเสร็จสามเดือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่เดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์โทรมาโทรมาอาจารย์ไอ้ตูมอาจารย์ชื่อมาตูมใช่ไหมไอ้ตูมทำ ยูทูบ เปล่า ได้ตังค์นะเฮ้ยอาจารย์หูพึ่งเลยหูพึ่งเลยแล้วบอกว่าทำทันทีกูทำทันทีไม่มีโน้ตบุ๊กอาจารย์ทำไงไม่มีความรู้ทำไงเพื่อนมาสอนไม่มีโน้ตบุ๊กทำไงขอตังค์เสด็จแม่ต้องอ่อนอ้อนดีด้วยนะถ้าไม่ดีแม่อาจารย์บ่นคือไม่ได้บ่นแบบธรรมดาคือบ่นชั้นเลเวลระดับสูงๆอ่ะแค่คือบ่นทั้งวันอ่ะแม่อาจารย์แม่อาจารย์ก็ให้ตังค์มาซื้อโน้ตบุ๊กหมื่นกว่าบาทอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อแล้วก็เริ่มทำ YouTube เริ่มทำเริ่มทำอะไรพวกเนี้ยเดือนแรกของการทำ YouTube ไม่มีการเงินเข้ามาเลยจาก YouTube ไม่มีเลยนะสักบาทล่อไปเดือนที่สี่แล้วโอ้โหเฮียชีวิตลำบากมากเลย แต่เดือนที่ห้า ของการได้กระเป๋าสตางค์มาก็คือเดือนที่สองของการทำ YouTube เงินเดือนเข้ามา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทอาจารย์จำได้เลย แล้วทำ สามสี่ ช่องสมัยก่อนก๊อปปี้ได้ใช่ไหมลิขสิทธิ์ไม่แรงก๊อปแม่งแหลกลานอะไรที่ได้ทำกูเอาหมด เอาหมดนะแล้วเงินมันได้แบบนั้นเดือนที่สองเฮ้ยแม่งยากกว่าเดิมว่ะหลังๆเริ่มมีลิขสิทธิ์แรงขึ้นก็เริ่มเผาๆเผาๆแล้วก็ไม่ทำมันเลยมาทำช่องอาจารย์เทพการเงินค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนนับเลยว่าประมาณสิบเอ็ดเดือน เงินเข้ามาอาจารย์นับดูว่าอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจับเงินแสนเลย สิบเอ็ดเดือนหลังจากได้กระเป๋าสตางค์อาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้เกิดจากการลงมือทำเกิดจากการที่อาจารย์ตัดสินใจซื้อหนังสือซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเกิดจากการที่อาจารย์เล่นดนตรีเกิดจากการที่อาจารย์ดูดวงเกิดจากการที่เอาของไปขายให้ผู้จัดการผู้จัดการลูกน้องพนักงานทั้งหมดบริกรบริกรอาจารย์ขายแม่งเรียบขายแหลกลานแบบนี้นะเกิดจากการที่อาจารย์ไปไปทำไปเล่นงานนอกอะไรก็แล้วแต่อะไรที่ได้เงินอาจารย์ทำหมดผสมเล็กผสมน้อยเฮ้ยแม่งได้จริงว่ะ แม่งได้จริงนะเอาอย่างนี้ละกันเอาเป็นว่าสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีมังกรจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน